สวัสดีรอบดึกอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนพี่แป้งชมนะคะ จะพาน้องๆไปรับของฟรีค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นหน้ากากหัวนะคะ ปีศาจหมูนั่นเองบอกเลยว่าเฮ้ยเท่แล้วก็น่ากลัวไปพร้อมๆกันค่ะ เขาแจกทั้งหมด ห้าพัน ชิ้น ซึ่งของชิ้นนี้นะคะน้องๆจะต้องเข้าไปรับใน map ชักกี้นะคะ ซึ่งพี่แป้งได้ของแล้วจะเล่นให้ดูจนได้ของฟรีเลยค่ะ เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะน้องๆจะเห็นว่าด้านซ้ายมือนะคะ จะมีคำว่า ยู จี ซี ฟรีนะคะน้องๆใครที่เล่นในมือถือกดคลิกได้เลยค่ะ คนที่เล่นในคอมกด C นะคะ ซึ่ง quest เนี่ยน้องๆจะต้องทำทั้งหมด เจ็ด quest ค่ะ ซึ่ง quest แต่ละอันน้องๆสามารถอ่านตามภาษาไทยได้เลยนะคะ ว่าเราจะต้องทำยังไงบ้าง เช่นเราต้องฆ่าแมงมุมเนี่ยโดยใช้ปืนตะปูนะคะน้องๆฆ่า monster ต่างๆนะคะกี่ตัวนะคะ แล้วก็เราจะต้องฆ่านี่ด้วยนะคะน้องๆโดยใช้นะคะปืนพลุจากนั้นต้องเข้าไปเล่นในมินิเกม Nightmare หรือฝันร้ายนะคะ จากนั้นก็ดื่ม Energy Drink ทั้งหมด ยี่สิบห้า อันค่ะน้องๆสามารถทำตามนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะอธิบายละเอียดให้ฟังอีกทีนึงว่าแต่ละ quest ต้องทำยังไงบ้างนะคะ ซึ่งข้างล่างของเรานะคะที่เป็นเลขหนึ่งเนี่ยมันจะคืออาวุธของเรานะคะน้องๆสามารถกดแล้วเลือกได้เลยค่ะ อย่างที่พี่แป้งถือเนี่ยเป็นปืนตะปูที่น้องเนี่ยจะต้องใช้ฆ่าพวก monster ค่ะ monster ตัวเล็กๆเนี่ยมันจะฆ่าง่ายหน่อยนะคะน้องๆส่วนที่มันเป็นตะปูเนี่ยมันจะฆ่ายากนิดนึงนะคะหากน้องๆนะคะ รู้สึกว่าตัวเองบาดเจ็บนะคะ กดเลขสองนะคะ จะมี bandage นะคะผ้าพันแผล แล้วก็ Energy Drink นะคะที่เป็นสีเขียวขวดเล็กแล้วก็ขวดใหญ่นะคะ ซึ่ง quest เนี่ยน้องๆต้องดื่ม Energy Drink ทั้งหมด ยี่สิบห้า ขวดนั่นเอง อย่างที่พี่แป้งบอกไปนะคะน้องๆว่า
เอง
monster ตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ มันจะค่อนข้างที่จะฆ่าง่ายค่ะ ซึ่งหากน้องๆเนี่ยมีตังด้านบนได้เยอะนะคะ แล้วก็กระสุนน้องๆหมดเนี่ยสามารถกดที่ร้านค้าหรือตัว T นะคะ ด้านซ้ายมือเพื่อซื้อกระสุนปืนได้นะคะ บอกเลยว่ามันไม่ได้เล่นยากขนาดนั้น แต่มันใช้เวลาประมาณสักนิดนึงนะคะน้องๆในการที่จะแบบจะฆ่าพวก monster อะไรแบบนี้หรือทำ quest ต่างๆนั้นเมื่อเราฆ่าได้ตามครบจำนวนแล้วนะคะน้องๆมันก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะน้องๆจะเห็นว่ามันจะมีรูปประตูนะคะ
เองค่ะ
ทั้งหมด สอง อันคือประตูที่เราต้องไปเล่น Nightmare กับอีกประตูหนึ่งที่มันเขียนว่าต้องได้ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะน้องๆถึงจะผ่านนั่นหมายความว่าน้องๆเนี่ยจะต้องเล่นนะคะมินิเกมที่เป็น Nightmare เนี่ยหลายครั้งหน่อยนะคะ จนกว่าเกมจะจบน้องๆจะได้ point มาเพิ่มค่ะ ซึ่งมีน้องๆหลายคนเนี่ยเข้ามาถามพี่แป้งใน map เหมือนกันนะคะว่า quest อันนี้เนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะคะ ซึ่งน้องๆก็ดูเอาว่าตัวเองเนี่ยผ่าน quest อะไรบ้างแล้วนะ เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูว่าการเล่นมินิเกมเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง ให้น้องๆนะคะ เดินเข้ามาในวงสีแดงแบบนี้นะคะ สามารถเดินตามหาได้เลยมันมีหลายวงกลมอยู่ค่ะถ้าน้องเข้ามาแล้วก็ดูเวลานับถอยหลัง cooldown ด้านบนนะคะน้องๆว่ามินิเกมจะเริ่มอีกกี่นาที เมื่อมินิเกมเริ่มแล้วนะคะ มันจะดึงเราขึ้นไปข้างบนแบบนี้ ซึ่งบางมินิเกมก็ง่ายมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกำจัด monster นะคะน้องๆหรือการเล่น obby ซึ่งหากน้องๆนะคะ เดินไปเล่น obby แบบนี้นะคะน้องๆแค่เล่นแล้วให้ถึงเส้นชัยก็พอค่ะ นี่มันจะขึ้น finish แบบนี้นะคะน้องๆแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ เราจะได้ทั้ง point ประตูนะคะ แล้วก็ได้ quest ที่เราเล่นเกมมินิเกมฝันร้ายค่ะ quest นั่นคือน้องๆจะต้องเล่นมินิเกมให้ชนะทั้งหมด สาม มินิเกมค่ะ ซึ่งจะเป็นมินิเกมที่ซ้ำก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น obby หรือฆ่า monster หรือหนีชาร์กี้นะคะน้องๆแค่เป็นผู้รอดชีวิตแล้วเข้าเส้นชัยให้ได้ก็พอนะคะ ในบางมินิเกมนั่นเอง ซึ่งหากใครที่เข้ามาเล่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่มีปืนพลุนะคะน้องๆต้องเล่นมินิเกมไปเรื่อยๆก่อนเขาจะให้ปืนพลุเรามาค่ะซึ่งปืนพลุจะเป็นอันที่พี่แป้งถืออันนี้นะคะน้องๆมันจะมี quest หนึ่งนะคะที่เราจะต้องใช้ปืนพลุนะคะในการฆ่า monster แล้วก็จะมี quest หนึ่งที่เราใช้ปืนตะปูในการฆ่า monster ค่ะน้องๆอ่านดีๆนะคะแปลเป็นภาษาไทยก่อนก็ได้ค่ะและเมื่อน้องๆนะคะทำมินิเกมหมดแล้วเรียบร้อยนะคะให้น้องๆเนี่ยกดคำว่าตัวคอควายหรือตัว C นะคะด้านซ้ายมือแล้วกดคำว่าทุกวันนะคะน้องๆน้องๆจะเห็นว่าตัวเองเนี่ยทำ quest เสร็จเรียบร้อยให้กดอ้างสิทธิ์เอาของด้วยนะคะน้องๆจะได้ไม่เสียเปล่าค่ะให้กดทุกอันไปเลยนะคะเจ็ดอันที่ตัวเองทำ quest มาทั้งหมดนะหวังว่าน้องๆเนี่ยจะเข้าใจใช่ไหมคะพอมันเป็นอันนี้นะคะน้องๆที่ชนะห้าร้อยเนี่ยแค่เล่นมินิเกมให้จบก็พอนะคะอาจจะเล่น สี่ ห้า หก มินิเกมนะคะน้องๆอันนี้นะคะหวังว่าน้องๆจะเข้าใจนะคะก็ทำการรับนะคะอ้างสิทธิ์ให้เสร็จเรียบร้อยนะจากนั้นนะคะมันจะขึ้นว่าเราต้องอ้างสิทธิ์นะคะรับหัวหมูนะคะน้องๆมันจะเด้งมาแบบนี้ให้น้องๆกดแลกไปเลยนะคะหากไม่เด้งนะคะให้น้องไปกดทีที่ร้านค้าก็ได้ค่ะขึ้น buy item สู่ Robux แล้วน้องก็จะได้ของฟรีไปเลยนะ